ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาด และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันหลายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน เรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐี หลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลากหลายหลายล้าน เรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับจำนวนเงินที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันหลายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลากหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของ ฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนที่ร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลักหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนที่โชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบคว ความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาด และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลักหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนที่โชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับจำนวนเงินที่ปรารถนาแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาด และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันหลายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน เรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐี หลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลากหลายหลายล้าน เรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับจำนวนเงินที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลากหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของ ฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนที่ร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีหลักหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนที่โชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่ หลั่งไหล เข้าบัญชี ธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีความเป็นอยู่ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาด และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐี หลักหลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับเงินจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนที่โชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน ฉัน เป็นคนประสบความสำเร็จ ทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่ หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ ที่สุดแสนวิเศษในทุกๆวัน ฉันเป็นเศรษฐีที่เพียบพร้อมรอบด้าน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงิน เกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐี เงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐี หลายหลายล้านในวันนี้ ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับแบบมหัศจรรย์ทุกๆวัน ฉันได้รับจำนวนเงินที่ปรารถนาแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ทุกด้านของชีวิต